What's going on? Why can't I remember anything?
We need to get out of here together, but we'll have to rely on your powers.
Say hi ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงเกมสัญชาติไทยกันบ้างดีกว่า และเกมนั้นก็มีชื่อว่า Psycho Dead หรือเรียกกันว่าจิตสั่งตายนั่นเอง เกมนี้มันเป็นยังไงเรามาดูข้อมูลรายละเอียดกันเลยดีกว่า ข้อมูลเบื้องต้นนะ ตัว Psycho Dead หรือจิตสั่งตายนี้ เป็นเกมที่ทำโดยผู้พัฒนาทีมมูลคาตาไลนั่นเองนะเป็นผู้สร้างนะครับผมก็เรียกว่าเป็นเกมสัญชาติไทยนั่นเอง และแนวเกมของเกมนี้ก็คือ Survival Horror Action นั่นเอง แล้วก็ยังใช้มุมมองบุคคลที่ 3 หรือ TPS เพื่อช่วยในการเล่าเรื่องอีกด้วย และจุดเด่นของเกมนี้ก็คือการใช้พลังจิตเข้ามาช่วยเหลือนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเรื่องราวของเกมนี้กันบ้างดีกว่านะ ในแบบคร่าวๆนะครับผม โดยเรื่องราวของเกมนี้นะ ผู้เล่นจะรับบทเป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าเอลิเซีย หญิงสาวผู้มีพลังจิต เธอจะตื่นขึ้นมาในห้องทดลองลับที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการทดลองสุดสยอง และเราที่จะต้องหาทางออกออกมาให้ได้ ระหว่างทางนั้นเอเซียก็จะได้พบกับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่เกิดจากการทดลองผิดพลาด และเบื้องหลังทั้งหมดนั้นมันก็มีองค์กรลับที่พยายามควบคุมพลังของเธออยู่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนั่นเองนะ ก็เรียกว่าบรรยากาศตัวเกมหลังจากที่ได้ลองเล่นตัว demo นั้นน่ะ ก็มันมีกลิ่นอายแบบ Resident Evil แบบชัดมากเลย มันทำให้ตัวผมนั้นนึกถึงการเล่น Resident Evil 2 ใน Play 1 แล้วบุกไปยังศูนย์วิจัยมันคือมีความรู้สึก feel ๆนั้นเลย ต่อมาเรามาดูระบบ gameplay กันบ้างดีกว่านะ ก็เรียกว่าขาดไปไม่ได้เลยนะ ระบบ gameplay ของตัวเกม Psycho Dead เนี่ย มันเป็นการผสมระหว่างแอคชั่นและการเอาตัวรอดนั่นเอง โดยตัวเรานั้นสามารถใช้พลังจิตแบบพวก telekinesis ได้นะ ก็คือ มันคือพลังจิตที่ใช้ยกของแล้วก็ปาใส่ศัตรูนั่นเอง หรือเราสามารถใช้แรงกระแทกจากตัวของที่ปาใส่เนี่ยสามารถทำลายสิ่งรอบๆตัวได้นะ บางครั้งอ่ะตอนที่เราเล่นไปเราอาจจะปาใส่ถังแก๊สมันเพื่อที่ทำให้ถังแก๊สมันระเบิดก็ได้เหมือนกัน และตรงนี้มันยังมีพลังจิตอย่างอื่นอีกด้วยอย่างเช่น Force Blast หรือกระสุนพลังจิตนั่นเอง ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับผมก็นึกถึงตัวอุราเมชิยูสเกะจากคนเก่งฟ้าประทานนั่นเองนะ มันคือแบบนั้นเลยการที่เราตั้งท่าแบบปืนแล้วยิงอ่ะมันคือกระสุนพลังจิตแบบนั้นเลย หรือการสร้าง barrier เอาไว้กันกระสุนปืนต่างๆ จากตัวเทคโนโลยีที่มีอยู่ในเกมนั่นเองนะ จนถึงการใช้พลังจิตในการบีบศัตรูให้แหลกระเบิดในกลางอากาศนั่นเอง ซึ่งการใช้พลังจิตนั้นน่ะมันจะทำให้เราเสียค่าพลังไปด้วยนะ มันจะมีค่าพลังจิตแยกออกไปต่างหาก เพราะงั้นมันจะมีของที่ช่วยเพิ่มค่าพลังจิตนี้ขึ้นมา ตรงนี้เราก็ต้องหาแล้วมาเติมเรื่อยๆนั่นเอง นอกจากนั้นตัวเกมมันยังมีให้เราเลือกอีกด้วยว่าเราจะเล่นเป็นสายจุกหรือสายที่แบบบู๊แหลกนั่นเองนะ ซึ่งตัวเกมนี้มันจะมีแบบทรัพยากรที่จำกัดคล้ายกับเกมตัว Resident Evil นั่นเองนะ เพราะงั้นในการใช้ของอะไรก็ให้คิดให้รอบคอบก่อนใช้นั่นเอง แต่ว่า ตัวเกมนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ใจร้ายจนเกินไปนะที่จะบีบบังคับให้เราใช้แต่ตัวพลังจิตนะในเกมมันยังมีปืนต่างๆให้เราได้เลือกใช้อีกด้วยก็อย่างเช่นพวกปืนสั้นปืนลูกซองอะไรแบบนี้ตรงเนี้ย ก็เรียกว่ามันเป็นทางเลือกอีกทางนึงนั่นเองเพราะว่าในการใช้พลังจิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะเอามาใช้ในการช่วยแก้ puzzle ได้แต่บางครั้งไอ้ตัวพลังจิตเนี่ยมันก็ทำให้เราหงุดหงิดได้เหมือนกันเพราะไอ้ตัว telekinesis เนี่ยเวลาเราใช้ยกของไอ้ของต่างๆมันจะบังทางเราเว้ยทำให้เราไม่สามารถเดินไปได้เหมือนกัน ตรงนี้มันก็เลยเป็นจุดข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะสำหรับตัวระบบพลังจิตนะมัน รู้สึกน่ารำคาญเหมือนกันในบางครั้งต่อมาเรามาพูดคุยถึงทางด้านกราฟิกและบรรยากาศและเสียงต่างๆในเกมกันบ้างดีกว่านะซึ่งอยากจะบอกก่อนเลยว่ากราฟิกในเกมเนี่ยส่วนตัวยังไม่ถูกใจของผมเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีได้มากกว่านี้ ส่วนตัวถ้าเทียบระดับคือให้ระดับกลางๆแล้วกันคือมันไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะเพราะว่าตัวโมเดลต่างๆในเกมก็เรียกว่าทำมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะส่วนเรื่องบรรยากาศในเกมนั้นก็เรียกว่ามีความมืดๆทึมๆทำได้น่ากลัวเหมาะสมกับสถานที่นั้นได้อย่างดีเลยทั้งมีแบบว่าแสงไฟกระพริบหรือแสงไฟสลัวๆรวมถึงพวกเสียงต่างๆอย่างเช่นเสียงร้องของสัตว์ประหลาดก็เรียกว่าทำได้โอเคเลยนะ แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะมันยังทำได้ดีมากกว่านี้อีกนะในพวกตัวเรื่อง sound หรือเสียงต่างๆตรงนี้ก็เรียกว่าถ้าใครเคยดูหรือเล่นตัว Silent Hill F มาคุณเมื่อคุณเล่นไปแล้วอ่ะคุณลองฟังบรรยากาศหรือเสียง monster ในนั้นดูคุณจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวมันจะสยองและเสียวสันหลังมากเลยเวลาคุณเล่นรอบแรก คือแบบมันเป็นบรรยากาศที่แบบมันทำให้เราระแวงอ่ะถ้าเกมนั้นมันสามารถทำได้แบบนั้นคือแบบบอกเลยว่าน่าสนใจมาก ต่อมาก็จะเป็นข้อที่เราน่าเรียกว่าจะต้องปรับปรุงนะหลังจากที่เล่นตัว demo เข้าไปนะอันนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ก็หนึ่งเลยคือ movement ต่างๆของตัวละครมันยังดูแข็งเป็นอย่างมากอย่างตอนวิ่งของตัวละครเอลิเซียเนี่ยนี่เห็นได้ชัดมากเลยนะนี่คือยังไม่รวมถึง action ต่างๆของ monster ที่ขยับหรือไอตอนที่ monster มันตีดูแล้วมันดูแบบเงอะเงอะงงาคือแบบมันบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่มีความน่ากลัวให้เห็นเลยแม้แต่น้อยน่ะ รู้ไหมว่าไอสัตว์ประหลาดตัวแรกที่ผมเจอในเกมเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง movement ของตัวละครที่อยู่ใน Half-Life ซึ่ง Half-Life ภาคหนึ่งเลยนะไอตัวที่มีชื่อว่า H-Cap ตัวเนี้ย ที่เราจะเจอเห็นเป็นไอ้แมลงที่กินหัวคนแล้วล่างบนนู้นน่ะ ผมรู้สึกว่า movement ของเกมเนี่ยมันคล้ายแบบนั้นเลยเดินเดินมาแล้วตีแบบ ไม่มีชีวิตชีวาอะไรประมาณนั้นนะครับผมตรงเนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยบรรยากาศมันโอเคแล้วแต่ว่าตัวสัตว์ประหลาดอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวเลย มันไม่มี อะไรที่มันรู้สึกว่ามันน่ากลัว ต่อมานะก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งนั่นคือช่องเก็บของนั่นเอง ก็ตอนที่เล่น demo เรียกว่าช่องของนี่โคตรน้อยเลยมีให้ประมาณ 4 ช่องเองมั้ง ถ้าคุณเก็บพวก key item ครบบอกเลยว่าคุณไม่สามารถเก็บยาหรือกระสุนปืน ต่างๆได้นะ ก็มันเป็นอะไรที่อึดอัดอย่างมากเลย คือมันน่ารำคาญมากกว่าเนี่ย มันรำคาญที่จะมองว่ามันเป็นความยากของเกมเนี่ยถ้า key item กับไอตัว inventory ของปกติแยกกัน ตรงเนี้ยผมยังโอเครับได้ แต่พอเป็น key item และของมันรวมกันตรงเนี้ยแล้วมันใช้ได้ 4 ช่อง คือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ไม่โอเคอะแค่เก็บ key item อะมันช่องก็แทบจะหมดแล้วอะ ก็อย่างในตอน demo นะ ผมต้องหากุญแจ 2 อันใช่ไหมแล้วคือในตัวมีคีย์การ์ดอีก 1 อัน เท่ากับว่าผมมีของแล้วอ่ะ3ชิ้นในช่องนั้นน่ะ ผมสามารถเก็บของเพิ่มได้ 1 หรือ 2 ชิ้นแค่นั้นเองตรงเนี้ยคือแบบโอ้โห ต้องเลือกว่าจะเก็บกระสุนหรือเก็บยา แล้วยาก็มีแยกยาเติม HP ยาเติมพลังจิต หรือมียาเติมพลังจิตแบบขั้นสูงอีกอันนึงอ่ะ แล้วก็มีกระสุนปืนแก๊ปกระสุนปืนลูกซองเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลย แต่ว่าช่องมีเก็บของแบบ แบบน่าหงุดหงิด ตรงนี้มันเลยทำให้เราต้องแบบว่าจัดสรรทรัพยากรดีๆนะ ในการใช้ของนะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะ เพิ่มช่องก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ก็เรียกว่ามาเรามาพูดคุยถึงตอนสุดท้ายกันแล้วดีกว่านะ สรุปท้ายนะครับผม จากที่เล่น demo มาทั้งหมดตัว Psycho Dead ถ้าไม่นับข้อที่ผมบอกว่าให้ไปปรับปรุงนะ คือในข้อที่แบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน ก็เรียกว่าโดยรวมตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็น่าสนใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ ก็เรียกว่าใครคิดถึง Resident Evil บวกเกม Control เนี่ย ก็สามารถลองมาโหลด demo เล่นกันได้นะ มันได้feel สองเกมนี้รวมกันเลย หรือถ้าใครสนใจจริงๆ ก็สามารถ wishlist รอเลยได้นะครับผมก็สามารถไปกดดูได้ใน Steam ได้เลยนะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการรีวิวเกม Psycho Dead นั่นเองหรือจิตสั่งตาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันได้นะ ก็เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวเกมดีๆแบบนี้นะ หรือเกมอะไรแปลกๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนละ bye